เฮ้ยโยสวัสดีพบกับผม CraterM นะครับ ก็วันนี้ มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้ว ชื่อมันอ่านยากมาก มุ้ยเกาอ๋อง พญาวานรนั่นเอง ลิงจักจัก ก็ เป็นสายโจมตีธาตุไฟนะครับ ระดับตำนานเนาะ โจมตี skill นะครับ โจมตีศัตรูตัวที่ เอช พี น้อยที่สุดนะ ถ้าศัตรูตาย จะคืนชีพไม่ได้ แล้วก็จะเสกร่างแยกตัวเอง ไปไว้ตำแหน่งนั้นด้วย ซึ่งร่างแยกเนี่ยจะรับการโจมตีแทนนะครับ และจะสลายไปเมื่อ เอช พี หมดหรือว่าหมดเวลานะ แล้ว ความโกงของมันยังไม่หมดแค่นั้น นี่มันมี skill ติดตัว มันจะไม่รับ สถานะมึนงงหลับแช่แข็งล่อลวงใบ้ ขับไล่ คือ อารมณ์เหมือนมีภูมิ มีใส่รูนภูมิกันอยู่แล้ว โกงไหมล่ะ ไม่ดูหิน skill นะครับ ก็อันดับแรก หินเขียวเนาะ เพิ่มระยะเวลาจำแรง หินม่วงก็ damage เนาะ หินทอง หินทองนี่น่าจะแบบ แยกร่างรัวๆแบบถ้าอีกฝ่ายตาย ตายแบบ มูกากองไม่ได้ฆ่า ก็จะสร้างร่างแยกขึ้นมาเนาะ แต่ก็มี cooldown เนาะ แล้วก็ นี่คาถา ฟื้นฟูมานาทันทีสามหน่วย และมอบ ความเร็วสองให้ ก็ ค่อนข้างโอเคนะ เหมือนแบบจ่ายหนึ่งแลกสองเอ้ยแลกสามเออจ่ายหนึ่งแลกสอง เสียหนึ่งได้มาสามก็คือเหมือนเสียหนึ่งได้มาสองฟรีๆ เออ นั่นแหละ <laughs> แล้วเมื่อมีตัวละครใหม่ก็ต้องมี summon พิเศษครับผม มุยกากอง วันนี้เจ้าลิงไปเลยหนึ่งที โอ้โหม่วง มาดูกันครับว่า จะขนาดไหน ตัวนี้ผมเอาสัก ร้อยโลพอ เพราะว่า อืม ยังคิดไม่ออกว่าจะจัดทีมยังไง ต้องไปดูก่อนว่า เหมาะไหม เพราะเนื่องด้วยแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ ค่าตัวที่เลือดน้อยที่สุดมันบางทีแพ้ธาตุอะไรเงี้ย มันสู้ยาก เฮ้ย เดี๋ยวหิน skill สองอัน หินทองมาสิ ไป ยังไง เขียว เฮ้ย ซ้ำหมดนั่นแหละครับ อู้ คอลีนเต็มเลย สงสัยต้องเรียก timing นี่เขามีประกายสีทอง ไปครับ มาแล้วแหละ มั้ง พร้อมหินทองแล้วก็ล่ะมวยกากองมาแล้ว โอ้โห เมฆสีทอง ฟิว นึกว่าหงอคง ฟาดไปจังหวะนี้ รอบนี้โอเค มาไว ทองอลาม จัดไป ตัวเดียวไม่พอ ไปต่อครับผม ม่วง ต้องใส่ต้องเรียก timing อะ ไม่ได้ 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 เฮ้ย สแกนหลับก็โอเค รอ เปลวไฟสีทอง ประกายสีทอง ประกายสีทองแห่งโคโนฮะ อืม หิน skill เขียว อ่า คือเอาหิน อย่างน้อยๆอยากได้หินม่วงให้มวยกากองอะถ้าจะเล่นนะนะ โอ้โห ขาวจั๊วะ มืดสนิท ไปต่อครับ ทองว่ะ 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 มวยกากองอีกตัวไป เลดด็อก เฮ้ย มานา เฟรนซี่ ของใหม่ครับ ของใหม่ กดต่อ เฮ้ย ทองสองรอบติด หินม่วง หินม่วงอะไรอ่ะ อ้าว ซ้ำปะเนี่ย ซ้ำจริงด้วย เอ่อ คิเมล่า เมื่อกี้ ตอนแรกมีร้อยหนึ่งเนาะ ไปต่อ อู้หู เกินไป เกินไปเพื่อน เกินไป โอ้แพ็คมาขายเลยนะ ให้ตายเถอะ เปิดอันนี้ขัดดวงไปสักหน่อย เปิดไป เปิดไป รอแสงขึ้น แล้วเดี๋ยวเราไปเปิด เอ่อ สุ่ม คัมภีร์ต่อ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่ <laughs> สุดยอดเลยอะ ไป ทองมาดิ เออ สามเปอร์เซ็นต์ สามรอบก็ออก เอ้ย ร้อยรอบออกสามครั้ง ก็โอเค มาตัวที่สอง มวยกากอง เหลืออีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ได้เห็น skill เลยอะ หัวนกแก้ว กำลังคิดอยู่ว่าจะถอดออกดีไหม คือ rank ตอนเนี้ยผม ลงยากแล้วอะ คือ มันเจอแต่แบบพวก จะว่ายังไงดี ใช้ทีม meta อ๋อ หินมาแล้ว หินเขียว ก็ได้ คือแบบ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ที่ผมเจอมา แล้วทีมผมจะเอาอะไรไปสู้ เจอแบบ บัฟดาบแล้วให้โจ๊กปลาทั้งนั้นเลย แพ้หมด แพ้ยับ นี่ก็บัฟดาบให้โจ๊กปลา คือ มันเจอแต่คล้ายๆกันเนี่ย นี่ก็บัฟดาบให้โจ๊กปลา มันเลยน่าเบื่อ พูดแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่เมื่อกี้ได้มูลกากองมาแล้ว ไปไหนละ สงสัยต้องไปลอง ลองมุยกากอง ใส่รูนอะไรดี สายโจมตี มันก็ต้องเอาไถให้แบบทีเดียวตายเนาะ จัดการตัว อืม ใส่ไปก่อน ยัดยัดไปก่อน ตึ๊ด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  อ่ะ ใส่ไป ไม่เป็นไรครับ เราจะไปลองในโหมด พิเศษ แบบทั่วไป ขอจัดหน่อยสิ เอาหมุยกากองมา ยืนตรงนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้คือชิเก้ ที่เหลือก็ ไม่น่ามีอะไรละ อืม จริงผมจัดทีมคล้ายๆเดิมก็ได้นะ แค่ถอดน้องออก อืม ใช้ทีมเดิมก็ได้ แค่ถอดน้องออกแล้วใส่มูกากองลงมา เพราะว่าแค่จะลองดูว่าตัวมันจะแบบ เป็นยังไง อันนี้ใส่นี่ เอ้ย เออ frequency คงไม่ต้องใส่ ถ้าเราใส่ อืม ใส่นี้ไป ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ คือแบบไม่ได้ ไม่ได้คิดทีมมา หินสกิล ใส่สีทองไปเลย ลุย มา ลองดู พอดี เขาเรียกอะไรนะ อัพแพดปุ๊บ ก็มาถ่ายปั๊บ ก็มาอัดคลิปปั๊บ มันก็เลยแบบ ไม่ได้คิดอะไรเผื่อไว้ <laughs> โห ทีมแบบนี้จะไปวัดอะไรได้เนี่ย คิเมล่าเวลเจ็ด ทำไมเอาคิเมล่าเวลเจ็ด มาลงแบบนี้ล่ะ มาเซิร์ฟ lag เนี่ย คือมันอัพ patch แล้วมันชอบ lag อ่ะ มันจะ delay ในจังหวะ อ๋อ นี่ไง แล้วก็แบบ แล้วมูกากอง เห็นว่ามันดี มันกระตุกอ่ะ โห หอไล่สีแบบมูกากอง ปับ โอ้โห สี่สอง อ๋อ เนี่ยร่างแยกออกมา อืม เบสฟาดมาอ๋อ แล้วทีมเราก็จะไม่โดน damage เฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่ระยะเวลาร่างแยกคงไม่จำเป็นปะ ใช่ระยะเวลาร่างแยกคงไม่จำเป็น อืม แบบนี้ น่าใส่เขาเรียกนะ รูน ดูเดือด แบบเน้นให้มันแบบขึ้นมือบ่อยๆอ่ะ เนี่ยพอปิดมอนได้ อ๋อ นี่หินทองนี่หว่า เฮ้ย อ๋อ ใช้ skill คู่ด้วย เออ ใช่ มันมีคำอธิบายโอ้โห ร่างแยกสองร่าง เพราะว่าอันนี้หินทองไง โห โคตร โคตรป่วน ได้รับมานาด้วย ครับ บอกเลยว่าดับ โคตรโกง โกงเกิน มุยกากอง แต่นี่คือหินทอง อ๋อ แล้วมันล็อกเป้า โอ้โห โห เราต้องมาทุบทีละตัวเนี่ยนะ อืม แบบนี้ถ้าจะจัดการได้ ต้องเล่น skill หมู่ที่ไม่ล็อกเป้าอ่ะ ถ้าเป็น skill ล็อกเป้ามันจะเป็น มันจะเอาไม่ลง อันนี้ไม่น่าตาย เอาตายนะ เฮ้ยเสกได้รัวๆเลย แหลกอะ แหลกแบบแหลกเลยอะ ชนะแล้ว เจ้าลิง โอ้โห โคตรโหด รู้แล้วว่าใส่รูนอะไร รู้เลย เจอสเต็ปแบบนี้รู้เลยต้องใส่รูนอะไร น่าจะต้องใส่ดูเดือดแหละ ดุเดือด ดุเดือด นี่ อ้าว ไม่มีสักเซต โอ้โห เขาเรียก เรียกว่าไม่ได้ทำไว้เลย ใช้คำนี้ดีกว่า อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปทำรูนไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำจัดทีมดีๆให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ แต่ก่อนจากกันไปขออวดทีมใหม่หน่อยเถอะ ครั้งที่แล้วโชว์ไปก็แพ้ ครั้งนี้จะเป็นไง อึ๊บ อึ๊บ อ้าวผิดทีม อันนี้ อันนี้ อันนี้เปลี่ยนกัน ขออวดหน่อยเถอะ จะอวดหรือจะอวยหรือจะอะไรก็ช่าง ไปครับ มาต้องมาแล้วแหละ ชนะโชว์คนอื่นเขาหน่อยดิเฮ้ย เอ นานไปแล้ว อ้าวเจอเฉย ซึบะ อะไรวะ ซึบาสะ เจ แอล อืม เห็นไหม คือโจ๊กอีกแล้วอ่ะ โจ๊กแล้วก็หิวหมู เหมือนจะ เคยเจอหรือเปล่า แต่เลเวลโคตรห่างเลย อุ๊ย อืม งานเข้าแล้วครับ ไม่เป็นไร ถอยก่อน ดูดิมันแหลกมากเลยอ่ะ โหติดตันอีก สุดยอด โคตรชอบ รอเป็นเชง กลางโลกแบบนั้น ทำไมเราไม่ใช้น้ำแข็งก่อนวะ นั่นดิ ทำไมเราไม่ใช้น้ำแข็งก่อนวะ งงกับตัวเอง สาดมาจังหวะนี้ สุดยอด โอ้โห เกือบหมดแถวหลัง โอ้ ลบบัฟอีก สุดยอด ผมชอบ เรียบร้อยแถวหลังตาย คือเลเวลมันห่างเกินไปอะ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้จริง เลเวลมันห่างเกินไป คอนเลยไหม คอนแม่งมันไส้ สู้ไม่ได้จริงเว้ย คือระดับเราอะ ระดับตัวละครผมอะมันอยู่ได้แค่ แถวๆสี่พันแหละ เอาค้างอีก สุดยอด เนี่ย เพราะระดับผมมันแค่ผู้ท้าชิงไง แต่ไปเจอกับนักสู้ คือเจอนักสู้หมดเลยอะ งั้นขอโชว์อันที่ วิดีโอที่ชนะแล้วกัน ไหนนะ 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 นี่ อันนี้ อันเนี้ย ช็อตนี้ วิดีโอนี้สวยมาก ผมให้ดู ตึ๊ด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  ดูนะครับ เวลสิบสี่หมด แถวหลังหินทองทุกตัว คือ ตอนแรกที่เริ่ม ผมคิดจะยอมแพ้แล้ว <laughs> บัฟเมอร์นาดไปก่อนครับผม จังหวะนี้ ลด เกราะแล้วก็เสกใบใส่นะครับผม กระโดดฟัน จังหวะนี้ชิเก้ แพนด้าเราสวนไปเลือดลดหมดหลอด แล้วไง อันนี้ชื่ออะไรวะลืม อลิเซีย เสกเยือกแข็งไปครับผม นกเรียกชิเก้ขึ้นมืออีกรอบ จะใบเหรอ เรากางโล่ทันครับผม ร่วง แต่ก็โดนใบไปอยู่ดี คือ เปิดปีกไปครับจังหวะนี้ มันน่าจะมีสโลนะ พูดไม่ทันเลย ลิ้นรัวหมดแล้ว อันนี้เสกผิดไปชิเก้มานาเจ็ดดูดิฟันทีหายหมดอ่ะ คือจังหวะนี้ผมแทบจะคอนแล้ว คือยังไม่ได้คอมโบเลยแหละ เออ จะว่าทีมนี้มาโชว์ก็ไม่ได้นะ คือชนะเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมให้ดูความโหดของตัวละครนี้ ดูนะ อีกฝั่งเหลือเต็มทีมเลยนะ ผมเหลือสองตัวนะ เพื่อนๆคิดว่าใครเป็นตัวแบก นินจายังไงล่ะ ตัวเดียวใส ถอยหมด แล้วก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อีกฝั่งจะเสกอะไรมาก็ช่าง ผมว่านินจากดไปเรื่อยๆ คือถ้าอีกฝ่ายไม่ใส่ลาพิษมา ผมว่าผมแพ้ละ เขาใส่ลาพิษมา แล้วแบบมัน มันจังหวะไม่ได้ไง แถวหลังของเขาเป็นธาตุน้ำไงของผมธาตุลมมันก็เลยแบบยืนได้สบาย แล้วผมมีอมตะด้วย มันก็เลยช่วยได้เยอะ ประมาณนี้เนาะ กดไปเรื่อยเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย คือ เรากระโดดฟันอีกฝั่งติดพิษ เราฮิวเลือด จบครับ ประมาณนี้ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทีมนี้ อาจจะต้องปรับอีกอะคือมันใช้ที่แรงนี้ไม่ได้จริง แต่ไอ้มุยกากองนี่เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะจัดทีมยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และ Subscribe ก็ดี แต่ถ้ายังไม่ชอบก็ ยังไม่ต้องกดก็ได้ครับผม ดูกันไปยาวๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย